บรรยากาศวันนี้เป็นอย่างไร บรรยากาศวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ อากาศก็เย็น สวนผักยายเจิ้มก็ยังมีเขียวๆให้ได้กินอยู่ค่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะ เป็นอาทิตย์แล้ว ไม่มีแดดก็ต้องอยู่แบบนี้ละค่ะ ทำไงได้ ก็อากาศมันเป็นอย่างนี้เนาะ มันไม่มีแดดมันก็ไม่สดชื่นค่ะ แถมยังฝนตกอีก ว่าจะพาเข้าป่าก็ไม่ได้ไปอีกหรอกค่ะ เบิ่งแต่วิวเลาะบ้านยายเจิ้มนี่ละ เราจะไปย่างออกกำลังกายละรอเบิ่งดูว่าฝนจะหยุดตกบ่ ถ้าไม่หยุดตกก็กางร่มเดินค่ะ เพราะว่ายายเจิ้มจะเป็นคนที่ ออกกำลังกายทุกวันค่ะทุกคน ออกกำลังกายทุกวันล่ะค่ะ เดินชมป่าชมเขาไปคือเก่าล่ะ ก็อยู่ที่นี่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป ข้างนอกให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะคะ เบิ่งไปละค่ะ ตำแตงค่ะ ตำแตงต่างแดนยายเจิมกับหน้าตาไปยังสั่นล่ะค่ะ อันนั้นก็ไข่เจียว อันนี้ก็ผัดหมี่ค่ะ ผัดหมี่มีผักกาดขาวมาว่างเคียงข้างพ่อ อันนี้ก็น้ำค่ะ น้ำใส่มะนาวเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ มากินแซ่บๆน้ำยายเจิมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะทุกคนมื้อนี้มากินใน ผัดหมี่น้ำยายเจิม ผัดหมี่ก็ตำแตงค่ะ ดื่มน้ำมะนาวก่อน อืม ชื่นใจมากค่ะ มาลงมือเลย ฝนข้างนอกก็ตกอยู่ ตำแตงค่ะ ผัดหมี่ แซ่บ ไข่เจียว ไข่เจียวนี่เอาเอาโรยในในนี่ก็ได้ค่ะแต่ที่เจอหมออยากเอาว่างให้สวยงามมานะค่ะ ผักกาดขาว ไฟอันนี้ก็เป็นเหลืองๆจั่งใดบุค่ะทุกคน มันมืดนะคะ เป็นไฟสีเหลืองมันแม่นไฟสีอันนีออนสีขาวเหมือนอยู่บ้านเฮา กินทั้งเบาคือเก่าล่ะ แต่ว่ามันมีอยู่พุ่นอยู่โรงรถพุ่นล่ะค่ะไฟนีออน แต่ในบ้านเพิ่นสิใช้ ตั้งแต่ไฟสีเหลืองๆเบิดเลยค่ะบ่มีไฟอัน สีอันสว่างใสๆคืออยู่โรงรถค่ะ ใช้ตะเกียบเด้อค่ะเพราะว่าถนัดใช้ตะเกียบ กินผัดหมี่ จั่งซี้ที่ถนัดคัดใช้ตะเกียบครับ บ่ถนัดใช้ช้อน แต่ว่าใช้มือมันก็สิหยุมๆบ่ได้มันบ่แม่นขนมเส้นค่ะ มาเบิ่งยายเจิมกินข้าว มาเบิ่งยายเจิมกินผัดหมี่นะจ๊ะ ตำแตง ตำแตงอันใส่พริกครึ่งเม็ด เม็ดหนึ่งมันสิเผ็ดโพด แต่ก่อนนี่ถ้ากินในผัดหมี่จั่งซี้ใส่ตะเกียบก็สิมีคอมเมนต์มาว่าเด้เดี๋ยวนี้คอมเมนต์มาว่าบ่มีมาว่าดอกบ่มีดราม่าดอก เดี๋ยวนี้ YouTube ของยายเจิมค่ะมีแต่ คอมเมนต์ดีๆสวยๆน่ารัก เอาทุกคนกินในเบื้องต้นนี้กับพ่อละค่ะ เดี๋ยวคุยจักหน่อยก่อนเดี๋ยวไว้เตรียมค่อยจะกินต่อบ่เก็บดอกเอาไว้นี่ละ อากาศข้างนอกฝนตกค่ะ ฝนตกตั้งแต่เช้ามาเลยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ไม่มีแดดค่ะ นั่นล่ะบ่มีแดดก็สิมืดครึ้ม แต่เจิมก็ยิ้มสู้นะคะแต่ว่าหลังกล้องนี่ทุกคนเลยพอหลังเฮ็ด YouTube นี่ หน้าตาสลดสดสวย มันบ่มีเบิกบานเลยค่ะ ไม่มีเบิกบานก็กับอากาศนี่แหละร่างกายของยายเจิ้มก็เป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ย แต่ก็ต้องอยู่ไปค่ะ เพราะว่าเรา เลือกมาไอ้อย่างก็มาได้สามีอยู่ทางนี้แล้วก็ต้องอยู่อย่างนี้ค่ะทุกคน อยู่ไปนั่นละค่ะ สามีอยู่ไหนเราก็อยู่นั่นนั่นล่ะ เนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานแห่งคักบ่ได้เฮ็ดงานนี่ที่อยู่แต่แต่ในบ้านนี่โอ้ยหน้าหนาวนี่อยู่บ่ได้ดอก คิดว่า แต่ก่อนน่ะอยู่ได้ ทำไมถึงอยู่ได้เพราะว่าได้ทำงานไงคะทุกคน แต่หลังจากไม่ได้ทำงานแล้วก็มาป่วยนี่นะ ยายเจิมบอกพระเอกเลยว่าฉันอยู่บ่ได้ดอกหน้าหนาว มันเป็น โอ้โหทุกคนไม่มี ไม่มีแบบว่าไม่มีสว่างเลยอะมีแต่ความมืดน่ะ ไม่มีความสว่างอะสว่างแป๊บเดียวเดือนเดือนธันวาเลยค่ะเดือนธันวาคมมกรานี่มืดตลอดค่ะนั่นล่ะร่างกายของไอ้เจิมก็เป็นจั่งซี้เนาะอันไหนสิซึมเศร้าเขาก็บ่อยากบ่หิว นั่นล่ะค่ะทุกคนซึมเศร้าตลอดค่ะไอ้เจิมก็เลยบอกพระเอกว่า ไอ้ฉันจะไป เมืองไทยอยู่เมืองไทยตอนที่หน้าหนาวฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ มันจิตใจมันย่ำแย่มันยิ่งแย่ทุกวันอายุฉันก็เยอะแล้วเนาะ แต่ก็ว่า บางคนเพิ่นก็เลือกบ่ได้เนาะค่ะทุกคนนั่นล่ะยายเจิมก็พูดแต่ในชีวิตของยายเจิมนี่ล่ะว่ายายเจิมมันเลือกได้หน้าหนาวก็ไปอยู่เมืองไทยได้หน้าร้อนก็กลับมาที่นี่นั่นล่ะค่ะ เอามาเว้ากันไป เรื่องอันร่างกายของเจ้าของเรื่องอากาศมันซึมเศร้าอีหลีค่ะทุกคน แต่ยายเจิมก็ สู้ๆนั่นล่ะค่ะ สู้ๆยิ้ม ยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้นะคะทุกคน ยิ้มสู้ๆนะคะ ผู้ใดร่างกายบ่สมบูรณ์ บ่แข็งแรงก็ยายเจิมก็ยิ้มสู้ๆเด้อค่ะ อันนี้ก็เหลืออีกบ่กี่มื้อก็ได้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ ก็บอกคือเก่า เดี๋ยววันที่หนึ่งพฤศจิกาสิมาบอกดอก ว่าวันที่เท่าไรเดินทางเวลาอะไรเท่าตอนไหนนะคะ เพราะว่าบอกนานแล้วทุกคนก็จะลืม เดี๋ยวมาบอกเดือน เดือนพฤศจิกานะคะแล้วค่อยมาฟังกันค่ะ ว่าเดินทางวันไหน ไปไหนมาไหนบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็มารับฟัง เป็นกำลังใจให้ยายเจิ้มแล้วก็พระเอก ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello. กินต่อค่ะ ถ้าสิกินเบิดนี่คลิปมันก็สิยาวยี่สิบนาทีก็สิบ่แล้วนะ เน็ตบ้านยายเจิ้มมันความเร็วสูงค่ะ แซ่บตำแตงก็แซ่บ